ถามว่าหากอยากจะเป็นนักพูดที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำอย่างไร 1. ก่อนจะเป็นนักพูดต้องเป็นนักอ่าน นักคิดและนักฟังที่ดี 2. จงบำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้จากทุกเรื่องราว เพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทีเด็ดเกร็ดการพูดที่ทำให้การพูดมีชีวิตชีวาและน่าสนใจ 3. ฝึกพูดด้วยตนเอง ฝึกพูดให้คนอื่นฟังให้บ่อยครั้งที่สุด 4. จงพูดเฉพาะเรื่องที่ตนมีความรู้จริงเท่านั้น 5. ก่อนจะพูดทุกครั้งเตรียมตัวอย่างดีที่สุดเสมอ 6. จงพูดออกมาจากหัวใจ อย่าเสแสร้งพูดเพียงเพื่อให้จบไป 7. จงพูดเฉพาะสิ่งที่มั่นใจว่ามีประโยชน์ต่อผู้ฟังและเป็นเรื่องที่เขาอยากฟังเป็นสำคัญ 8. หากพูดครั้งใดพบว่าพูดได้ไม่ดี จงบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรวันใหม่ยังมี หากทำได้เช่นนี้จะทำให้ไม่ท้อถอยแม้ในวันที่พูดได้ไม่น่าฟังคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ การอ่านคือรากฐานสำคัญของการคิด การคิดคือรากฐานสำคัญของการพูด การพูดคือรากฐานสำคัญของการประสบความสำเร็จ